สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเคลียร์คัดชัดเจนค่ะกับดิฉันนันทิยาจิตตโสภาวดีค่ะช่วงปลายเดือนมกราคมนี้นะคะวันที่ 28 มกราคมกำลังจะมีงานคอนเสิร์ตมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คอนเสิร์ตนี้มีชื่อว่า 80 ปีนนทรีบานคอนเสิร์ตในครั้งนี้แฟนๆของวงสุนทราภรณ์ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะและก็นอกจากศิลปินจากวงสุนทราภรณ์จะมากันแบบเต็มวงครั้งยิ่งใหญ่แล้วก็จะมีศิลปินรับเชิญรุ่นใหญ่รุ่นใหม่มารวมกันในคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่มีความยิ่งใหญ่แล้วก็ตั้งใจจะมอบความสุขให้กับผู้ชมแต่สิ่งสำคัญที่มากกว่านั้นก็คือรายได้จากการจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้จะถูกนำไปใช้ประโยชน์ในด้านไหนอย่างไรบ้างที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่กำลังจะจัดสร้างขึ้นเนี่ยนะคะวันนี้จะมารับทราบกันเพื่อที่จะได้เชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมงานคอนเสิร์ตมหากุศลในครั้งนี้ด้วยค่ะพูดคุยกันนะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญ2ท่านท่านแรกอยู่ในสตูดิโอกับเราแล้วก็อีกหนึ่งท่านจะพูดคุยผ่านทางโทรศัพท์ขอต้อนรับท่านแรกก่อนนะคะดร.สง่าดามาพงศ์ค่ะกรรมการผู้จัดการคอนเสิร์ตมหากุศล 80 ปีนนทรีบานสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณอีกครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะอาจารย์คะก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะไปคุยถึงเรื่องของรายละเอียดอยากให้อาจารย์ได้เล่าที่มาที่ไปของคอนเสิร์ตนี้ให้ฟังนิดนึงค่ะ
คือคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นครั้งที่พิเศษที่สุดเท่าที่ผมเคยจัดมา
ค่ะ
ผมจัดคอนเสิร์ตด้วยวงดนตรีสุนทราภรณ์มาแล้ว12 ครั้ง
ค่ะ
แต่ละครั้งก็ไปเงินไปทำการกุศลส่วนมากให้โรงพยาบาลบริจาคให้โรงพยาบาล แต่ครั้งนี้จัดให้กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งเป็นสถาบันที่ผมจบที่นั่นผมเป็นนิสิตเก่าที่นั่น
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นสถาบันที่บ่มฟักผมมาถ้าไม่มีเกษตรศาสตร์ไม่มีสง่าดามาพงศ์ต้องพูดอย่างนี้แหละหนิงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยคิดว่าถือโอกาสนี้แหละบังเอิญ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สถาปนามาครบ 80 ปีพอดี
อ
นี่คือที่มาของชื่อ
ื ม80 ปี
นะฮะ 80 ปีใกล้จะเข้าสู่ศตวรรษแล้วนะฮะ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็เลยมีโครงการยิ่งใหญ่นั่นก็คืออุทยานการแพทย์โดยการสร้างโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ขึ้นมาแต่ปรากฏว่ารัฐบาลนั้นเนี่ยให้เงินมาจำนวนหนึ่งโดยเฉพาะปีงบประมาณ 2567 ประมาณ 8,800 กว่าล้านบาทแล้วยังขาดอยู่ 1,300 ล้านบาท
โอ้โห
เยอะไหมหนิง
เยอะเยอะมากค่ะอาจารย์พันล้านเนี่ยค่ะ
เยอะมาก แล้วทางรัฐบาลก็บอกมหาลัยต้องช่วยเหลือตนเองนะ
ค่ะ
โอ้โหมหาลัยก็เลยพยายามที่จะเอานิสิตเก่าผู้มีจิตกุศลทั้งหลายมาช่วยกันบริจาคได้ประมาณสักปีเศษๆก็ได้มาอยู่ติดนึง
อืม
ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นชวนมหาลัยเกษตรศาสตร์มาหาเงินด้วยวิธีทำให้คนมีความสุขด้วย
ค่ะ
แล้วก็ได้ดูดนตรีด้วยแล้วก็เอาเงินไปสร้างโรงพยาบาลด้วยก็เลยมีคอนเสิร์ต 80 ปีนนทรีบานคำว่านนทรีคือต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัย
อ่าค่ะอาจารย์ค่ะซึ่งรายละเอียดของคอนเสิร์ตในครั้งนี้ซึ่งแน่นอนอย่างที่อาจารย์บอกว่าครบรอบ
นะฮะ
80 ปีด้วยแล้วก็เลยจัดงานคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาความพิเศษของคอนเสิร์ตในครั้งนี้ค่ะอาจารย์มีอะไรบ้าง
คือพูดแล้วเหมือนจะโม <laughs> เอาให้เคลียร์คัดชัดเจนไปเลยดีกว่าน้องหนิง
อ่าค่ะ
ก็คือ 12 ครั้งที่ผ่านมานั้นเนี่ยมันก็คือวงดนตรีสุนทราภรณ์
ค่ะ
ทุกคนเข้าไปแล้วก็มีความสุขมีความสุขมีความสุข ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมบอกว่าความชัดเจนจะทำให้คนมีความสุขมากขึ้นหนึ่งมันเพิ่งผ่านปีใหม่มาหมาดๆจริงๆแล้วกลิ่นอายของปีใหม่เดือนมกรายังอยู่นะ
ยังอยู่ค่ะ
28 มกรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าสัมผัสแรก สุขแรกที่สัมผัสในปี 2567 มาร่วมกันเถอะถ้าคุณเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยคุณก็อยากจะบอกว่า 38 เพลงที่ทางวงดนตรีสุนทราภรณ์ได้คัดแล้วคัดอีกเพื่อจะเอามานำเสนอในครั้งนี้ โดย อันนี้ยังอยู่ข้อหนึ่งอยู่นะ
ค่ะ
<laughs> โดยนักร้องรับเชิญนักร้องกิตติมศักดิ์แล้วก็นักร้องวงที่หนิงบอกเมื่อสักครู่
ค่ะ
พิเศษสุดคือนักร้องรับเชิญซึ่งปกติแล้วทุกครั้งที่ผ่านมาผมจะเชิญ2หรือ3คน
ค่ะ ค่ะ
เท่านั้นแต่ครั้งนี้ขอทุ่มฮะ6คน
โอ้โหเต็มอิ่มเต็มอิ่มอืม
เยอะที่สุด เยอะที่สุดเลย นะฮะจนกระทั่งวงศูนย์อาจจะค้อนเราก็ได้บอกเอานักร้องวงศูนย์จะได้ร้องไหมเนี่ยแต่เขายินดีมากเลยมันเป็นการกุศลเพราะฉะนั้นนักร้องที่พิเศษที่สุดที่เราเชิญมาครั้งนี้ รุ่นใหญ่ที่หนิงบอกเมื่อสักครู่พอเอ่ยชื่อปุ๊บคุณผู้ชมทางบ้านอ๋อทันทีเลยศิลปินแห่งชาติอาจารย์รวงทองทองลั่นทมเกิดทันไหมฮะ
อ่า โอ้โห เกิดไม่ทันแต่ว่าได้ยินเพลงของท่านอยู่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ได้ยินเพลงของท่าน นะฮะ นั่นแหละครับ87แล้ว
โอ้โห
แก้วเสียง
ยัง
วิธีการร้อง
ปิ๊งอยู่เลยใช่ไหมคะ
ความจำเป็นเลิศ
โอ้โห
ใครอยากจะเห็นศิลปินแห่งชาติรวงทองทองลั่นทมร้องเพลง ไปวันนั้นเลย คนที่สองจะเป็นนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ค่ะ
ซึ่งพูดถึงชื่อแล้วทุกคนร้องอ๋อทันทีแต่
ค่ะ
หลายคนไม่รู้ว่าเป็นนิสิตเก่า
ค่ะ
คุณกันกันพัฒน์
อ๋อก็เป็นนิสิตเก่าของเกษตร
เป็นนิสิตเก่าเกษตร
อืมค่ะ
น้องเขายินดีมากๆเลยที่จะเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้ การเป็นคนที่ร้องเพลงสุนทราภรณ์ได้ไพเราะมากๆนะฮะแก้วเสียงเนื้อเสียงคล้ายๆกับครูเอื้อนะครับแล้วคนอีกคนหนึ่งก็คือคุณทัศน์กิติทัศน์ คุณทัศน์กิติทัศน์เนี่ยเป็นแชมป์เพลงเอกแล้วร้องเพลงครูเอื้อได้ไม่แพ้กันเลย
ค่ะ
มีความไพเราะเหมือนกันเดะแต่คุณทัศน์เนี่ย บุคลิกและหน้าตาจะละไม้ครูเอื้อ
อืม
วันนั้นแหละที่เขาจะขึ้นมาแสดงบทบาทคนฟังแล้วก็จะขนลุกกันนะฮะแล้วนักร้องสุภาพสตรีอีกสองท่านซึ่งเป็นเยาวชนของชาติน้องเบลโลล่าคณิษฐา
ค่ะ ค่ะ
เบลโลล่าคือแชมป์โกลเด้นซองล่าสุด
อือหือ
น้องอายุเพียง 12 13 เรียนหนังสืออยู่เลยแต่น้องร้องเพลงได้ไพเราะจริงๆของสุนทราภรณ์และอีกคนหนึ่งก็คือน้องอลิส
ค่ะ ค่ะ
ธนสลักษณ์นะฮะน้องอลิสนั้นร้องเพลงสุนทราภรณ์
ค่ะ
ไม่แพ้ใครทั้งสิ้นนะครับร้องได้ไพเราะมากสุดท้ายเป็นน้องนิปุลนะฮะนิปุลต้นกล้านั้นจะเป็นนิสิตปี 4 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็น Mister Supranational ของประเทศไทยปี 2520 2021 นะฮะ
อืม ค่ะ
น้องมีความสามารถสูง แล้วทั้งหมดทั้งปวง 6 คนนี้จะมาประชันกันอยู่บนเวทีทำให้ท่านขนลุก
โอ้โหแค่ได้ยินนี่ก็ขนลุกแล้วนะคะเพราะว่านี่คือความพิเศษจริงๆว่าที่ผ่านๆมาอย่างที่อาจารย์สง่าบอกว่าอาจารย์จัดมามีนักร้องรับเชิญ
ใช่ครับ
2-3 ท่านแต่รอบนี้นี่คือแบบจัดเต็มจริงๆ
เต็มมากเต็มมาก
เพื่อเกษตรศาสตร์
ถูกต้องครับ
ค่ะ
และประเด็นที่2เราบอกเลยนะครับว่าใครที่เข้าซื้อ
ค่ะ
บัตรชมคอนเสิร์ตในวันที่ 28 มกราคมที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยผมจะบอกเลยว่าท่านจะเป็นคนแรกของโลก
ทำไมคะ
<laughs> ขอเคลม
ค่ะ
คนแรกของโลกที่ได้ฟังเพลงแรกของโลกที่ไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อนเลยจะเปิดตัวเพลงนนทรีบานนนทรีบานเป็นชื่อเพลงที่อธิการบดีจงรักวัชริรัตน์เป็นผู้ประพันธ์เนื้อแล้วก็วงดนตรีสุนทราภรณ์นะฮะ
ค่ะ
จะเป็นคนประพันธ์ทำนองแล้วจะเปิดตัวในวันนั้น
อืม
จริงๆเลยและอันที่3น่าจะเป็นคนแรกของโลกด้วยเช่นเดียวกันเพราะแสดงรอบเดียวและครั้งเดียวแล้วจะไม่มีอีกเลยนั่นก็คือละครเวทีเล็กๆที่แสดงโดยนิสิตของคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อจะทำให้คนดูเกิดความรู้สึกว่าความทุกข์ยากของชาวนาเกษตรกรความทุกข์ยากของคนไทยที่เวลาเจ็บป่วยแล้วเข้าไม่ถึงการรักษาเนี่ยมันเป็นอย่างไร
ค่ะ
แล้วพอมีโรงพยาบาลมหาลัยเกษตรศาสตร์ขึ้นมามันก็คือฝนที่เทลงมาละครชุดนี้ชื่อว่าข้าวคอยฝน
โอ้โหซึ่งประเด็นเนี้ยเป็นประเด็นที่เป็นประเด็นสำคัญของการจัดสร้างโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ค่ะรายละเอียดของการแสดงที่อาจารย์เล่ามาทั้งหมดเนี่ยอยากจะเรียนถามอาจารย์ว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์จัดงานคอนเสิร์ตการกุศลเนี่ยหลายครั้ง
ครับ
แต่ครั้งนี้ที่มันมีความพิเศษมากกว่าครั้งอื่นเนี่ยอาจารย์คาดหวังขนาดไหนและคิดว่า โรงพยาบาลที่กำลังจะจัดสร้างขึ้นเนี่ยจะได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้มากแค่ไหนคะ
คือผมคาดหวังอยู่2อย่างใหญ่ๆอันที่หนึ่งการจัดคอนเสิร์ตผมแต่ละครั้งนั่น คือผมต้องทำให้คนชมมีความสุข
อืม
คือไม่มีความสุขแล้วมันผิดวัตถุประสงค์ผมแน่นอน
ค่ะ
ก็เลยถามว่าจะทำให้คอนเสิร์ตครั้งนี้มันมีความละเมียดละมุนได้อย่างไรมีอรรถรสมีสุนทรียะได้อย่างไร
ค่ะ
อันนั้นนะผมมั่นใจว่าครั้งนี้จะประสบความสำเร็จอย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่
อืม
แต่วัตถุประสงค์อันที่สองก็คือผมอยากได้เงิน ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพื่อจะไปมอบให้กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เอาไปสร้างโรงพยาบาล
ค่ะ
เงินที่เราจะได้มาสมทบครั้งนี้นั้นเนี่ยหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วมันจะมาอยู่ 2-3 ทางอันที่หนึ่งก็คือจากการขายบัตรแน่นอนเนาะ
ค่ะ
อันที่สองก็คือจากการบริจาคการบริจาคเนี่ยผมอยากเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่าถ้าท่านอยากจะบริจาคแล้วเดี๋ยวเราจะมี QR code ที่อยู่ข้างล่างกับเบอร์โทรศัพท์รวมทั้งการซื้อบัตรชมคอนเสิร์ตด้วยก็ที่อยู่บนจอนี้แล้วด้วยนะฮะ
ค่ะค่ะก็คือว่าใครสนใจจะไปดูคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ครั้งนี้เนี่ยก็ไปร่วมชมคอนเสิร์ตได้หรือใครไม่สะดวกในการไปชมคอนเสิร์ตก็สามารถจะร่วมบริจาค
ถูกต้องครับ
เพื่อที่จะสมทบทุนในการจัดสร้าง
ครับ
โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ด้วย
แล้วการบริจาคเพื่อไปสร้างโรงพยาบาลนั้นเนี่ยสามารถไปลดหย่อนภาษีได้2เท่า
อ๋อใช่ใช่ใช่นะคะอาจารย์ขออนุญาตเรียนถามนิดนึงว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์เนี่ยจัดคอนเสิร์ตลักษณะแบบนี้การกุศลมาก็หลายครั้งแล้วก็เป็นการกุศลเพื่อที่จะจัดสร้างโรงพยาบาลด้วยมีครั้งไหนที่อาจารย์ประทับใจเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ คือจริงๆแล้วในภาพรวมประทับใจทุกครั้งประทับใจตรงไหนรู้ไหมประทับใจตรงที่พอคอนเสิร์ตจบปุ๊บคนเดินออกมาแล้วมีรอยยิ้ม
อืม
แล้วก็เข้ามากอดผมนะฮะผมต้องมาส่งแขกหลังจากจัดมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมขนลุก
ค่ะ
ลุงกับป้าอายุมาสัก70กว่ามากอดผมแล้วร้องไห้
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์สง่าที่ทำให้มีวันนี้สำหรับพ่อแม่ลูกเหตุผลเพราะว่า ลูกเขาอายุประมาณสัก40มาดูคอนเสิร์ตด้วยมาทุกครั้งแต่ครั้งนี้เข้าไปอยู่ในตัวคอนเสิร์ตทุกครั้งอยู่ข้างนอกทำงานพิมพ์รอพ่อแม่จบแล้วก็เอากลับ ครั้งนี้เข้าไปนั่งก็กะจะไม่ได้ดูเพราะดูฟังสุนทราภรณ์ไม่เป็น
อืม
แต่ครั้งนี้พอฟังไปเพลงสองเพลงปุ๊บปิดโน้ตบุ๊กแล้ว ไพเราะอ่ะไพเราะ แอบไปมองพ่อกับแม่ กุมมือกัน
โอ
แล้วพ่อกับแม่ยิ้มแล้วร้องตาม
้ มีความสุขโอ้โห
เขาบอกว่าไม่เคยเห็นโมเมนต์นี้ของพ่อและแม่เลย
อืม
เขาบอกเขาขอบคุณที่ทำให้มีวันนี้เกิดขึ้นนะฮะก็เลยอยากจะเชิญชวนท่านผู้ฟังนะครับว่าใครที่ดูสุนทราภรณ์ไม่เป็นแต่ได้ยินเสียงคุณลุงคุณป้าคุณแม่ฮัมเพลงสุนทราภรณ์ในห้องน้ำ
ค่ะ ค่ะ
หรือท่านไปร้องคาราโอเกะกับเพื่อน
ค่ะ
แล้วท่านมีความสุขอ่ะซื้อบัตรคอนเสิร์ตให้ท่านเลย ผมบอกเลย
ควรค่ะควรอย่างยิ่งค่ะ
ใช่ครับ
มอบความสุขให้กับท่านแล้วก็ได้ร่วมกันทำการกุศลร่วมกันในครั้งนี้ด้วยนะคะค่ะ
ถูกต้อง ใช่ครับครับ
อาจารย์คะ ในความพิเศษของคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยก็อย่างที่อาจารย์บอกไปว่ามันมีความพิเศษมากกว่าหลายครั้งที่ผ่านๆมาเนี่ยนะคะในคอนเสิร์ตในครั้งนี้ อาจารย์มีความคาดหวังยังไงบ้างคะ
คือสิ่งที่คาดหวังบอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วแต่ตัวหนึ่งที่จะบอกก็คือว่า
ค่ะ
หนึ่งนอกจากคนซื้อบัตรแล้ว ตั๋วแล้วแล้วไปนั่งดูแล้วอิ่มสุขอิ่มสุขสามสุข คนดูจะต้องอิ่มสุขว่าตัวเองนั้นกำลังได้สัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งเพลงสุนทราภรณ์แล้วอิ่มและมันกลายเป็นของขวัญปีใหม่ให้ตัวเอง
ค่ะ
สุขที่สองก็คือให้เขาเกิดความรู้สึกว่าเขากำลังต่อลมหายใจให้เพื่อนมนุษย์
อืม
ให้เขาเกิดการซึมซับรู้ว่าบัตรของเขาที่ซื้อไปนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งถูกไปสร้างโรงพยาบาล
ค่ะ
เพื่อไปต่อลมหายใจ
ค่ะ
แล้วส่วนที่สามส่วนสุดท้าย โปรดรับรู้ให้เขารับรู้ว่าคุณกำลังสืบสานมรดกของแผ่นดินอย่างเพลงครูเอื้อสุนทรสนาน
ค่ะ
ซึ่งเป็นมรดกของชาติด้านศิลปะและบทเพลงไปเรียบร้อยถ้าคนรุ่นเราไม่อนุรักษ์มันไว้มรดกนี้จะสูญสลายไปเพราะฉะนั้นผมคาดหวังสูงมากว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้จะช่วยอยู่3ด้านนี้โดยเฉพาะด้านที่2ก็คือขอให้ได้เงินแล้วไปมอบให้กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อืม ใช่ค่ะ
ให้มากๆ
ค่ะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันในตอนท้ายของรายการนะคะอาจารย์เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายท่านคงอาจจะอยากทราบว่าอย่างที่ได้รายงานได้บอกไปเมื่อสักครู่แล้วก็ที่อาจารย์สง่าได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะว่ารายได้ของการจัดงานคอนเสิร์ตมหากุศลในครั้งนี้จะสมทบทุนโครงการอุทยานการแพทย์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็ก่อสร้างโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยแต่ว่ารายละเอียดของโครงการอุทยานการแพทย์หรือว่าโรงพยาบาลนี้จะเป็นยังไงเนี่ยพูดคุยกันนะคะผ่านทางโทรศัพท์กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นุชนาถมั่งคั่งรองอธิการบดีฝ่ายการเงินและทรัพย์สินมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
อาจารย์ดร.
อาจารย์นุชนาถคะ
นุชนาถสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ อาจารย์ได้ยินเสียงไหมคะ อาจารย์นุชนาถค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะได้ยินชัดเจนค่ะท่าน
ได้ยินชัดเจนค่ะอาจารย์หนิงอยู่กับอาจารย์สง่าด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์นุชนาถค่ะในรายละเอียดของ โครงการอุทยานการแพทย์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่เป็นที่มาของการจัดงานคอนเสิร์ตมหากุศลในครั้งนี้เนี่ยอยากให้อาจารย์ได้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าความแตกต่างของโรงพยาบาลนี้กับโรงพยาบาลอื่นๆเนี่ยจะมีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะอาจารย์แล้วก็จะมีส่วนสำคัญยังไงบ้าง
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็ผู้ชมท่านคุณหญิงแล้วก็ท่านอาจารย์สง่าด้วยนะคะกราบสวัสดีค่ะค่ะโครงการอุทยานทางการแพทย์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
ค่ะ
จะเป็นอยู่บนพื้นที่ 50 ไร่ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ติดถนนรถไฟสายสีแดงบางเขนนะคะแล้วก็ถนนวิภาวดีนี่สะดวกสบายมากในการมานะคะแล้วก็เราจะทำให้โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลสีเขียว
ค่ะ
ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้เนาะคำว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คือต้นไม้นะคะแล้วก็คำว่าอุทยานทางการแพทย์ก็คือเป็นอุทยานที่ประกอบด้วยคณะแพทยศาสตร์คณะโรงพยาบาลคณะแพทยศาสตร์แล้วก็คณะ พยาบาลศาสตร์คณะเภสัชที่จะมีในอนาคตคณะทันตะ ที่จะมีในอนาคตและคณะอื่นที่จะมีอยู่ในอนาคตค่ะ จุดเด่นของโครงการอุทยานทางการแพทย์เนี่ยจะอุดมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของเมืองเนาะอยู่ในเมืองแต่เป็นเมืองเป็นโรงพยาบาลที่อุดมไปด้วยต้นไม้นะคะอุดมไปด้วยต้นไม้แล้วก็อุดมไปด้วยความรู้นะคะความรู้ที่เราสะสมมา
อืม อืม
80 ปี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สะสมองค์ความรู้มาเปิดการเรียนการสอนมา 80 ปีนะคะองค์ความรู้ทางด้านการเกษตรทางด้านสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ทางด้านอาหารเรามีองค์ความรู้ที่เต็มเปี่ยมเราเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ
ค่ะ
องค์ความรู้ตรงนี้จะมาต่อขององค์ความรู้ตรงของการเกษตรทางด้านสิ่งแวดล้อมทางด้านอาจารย์ทางด้านวิทยาศาสตร์ที่เก่งๆของเราจะไปต่อทางการแพทย์ต่อนะคะโดยเราจะไม่ทิ้งองค์ความรู้ของการเกษตรเดิมที่เราเก่งอยู่แล้วเราจะเอาความรู้เรื่องเกี่ยวกับโรค ทางการใช้สารเคมีในภาคการเกษตรนะคะ
ค่ะ
โรคสัตว์สู่คนสัตว์ที่เป็นอยู่ทางด้านการเกษตรสู่คนทางด้านการเกษตร องค์ความรู้ทางด้านการเกษตรเราจะมาเชี่ยวชาญ หมอที่จะเก่งก็จะเป็นหมอที่เก่งทางด้านการเกษตรเนาะหมอที่เก่งทางด้านมลพิษหมอที่เก่งทางด้านวิทยาศาสตร์
อืม
ทางด้านของมลพิษต่างๆทางด้านน้ำเสียอากาศเสียเนี่ยค่ะอันนี้เป็นจุดเด่นของอุทยานทางการแพทย์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะอันที่หนึ่งก็คือองค์ความรู้ที่เรามีเราจะมาต่อยอดว่าทำยังไงให้มันไปเชื่อมรักษาคนทำยังไงให้มันทำให้
ค่ะ
คนไทยมีสุขภาพแข็งแรงป้องกันไว้ตั้งแต่ต้นด้วยไม่ใช่ว่าป่วยรักษาอย่างเดียวเนาะเราจะต้องป้องกันอยู่ด้วยว่าเราจะต้องให้ความรู้กับคนที่อยู่ในประเทศไทยเรายังไงก็พื้นฐานเราก็เป็นการเกษตร ให้รู้ว่าทำการเกษตรอย่างไรปลอดภัยกับชีวิตด้วย ทำการเกษตรอย่างไรให้ผลิตสินค้าออกมา
อืม
ให้คนไทยมีสุขภาพดีอันนี้ค่ะเนี่ยค่ะอุทยานการแพทย์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จะโดดเด่นทางด้านของเอาความรู้ทางด้านองค์ความรู้ทางด้านการเกษตร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประมงวนศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ทางด้านสิ่งแวดล้อมเอามาใช้ประโยชน์ในการแพทย์ค่ะ
ค่ะค่ะอาจารย์คะขออนุญาตเรียนถามในรายละเอียดนิดนึงว่าปกติเวลาเราพูดถึงโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะมีอาคาร1อาคาร 2อาคารแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นอุทยานการแพทย์นอกจากจะเป็นมีต้นไม้พื้นที่สีเขียวจุดประสงค์ของการเป็นอุทยานทางการแพทย์เนี่ยตรงนี้เรามีไว้เพื่ออะไรล่ะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ใช่ มันเพื่อเป็นหนึ่งโรงพยาบาลอุทยานการแพทย์ไม่จำเป็นต้องเป็นรักษาอย่างเดียวเนาะเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจด้วย
อืมค่ะ
ทั้งพร้อมด้วยแหล่งความรู้ทางด้านนวัตกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คุณเข้าไปมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คุณมาดูสวนผึ้งคุณมาดูปลา คุณมาดูหอประวัติเรื่องเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แหล่งเรียนรู้นวัตกรรมต่างๆนะคะที่เป็นไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลก็เป็นโรงพยาบาลตึกอย่างเดียวแต่ว่าคุณเข้ามาในนี้เนี่ยคุณอยากไปดูประมงไปดูปลาที่ประมงเขาไปคุณอยากจะไปหาข้อมูลทางด้านวรรณศาสตร์คุณก็ไปคณะวรรณศาสตร์เนาะคุณอยากไปทางด้านของ
ค่ะ อืม
สังคมทางด้านสังคมทางด้านบริหารคุณก็ไปศึกษาตรงนี้ได้เราเลยเรียกมันว่าอุทยานทางการแพทย์ไม่ใช่เป็นโรงพยาบาลอย่างเดียวนะคะที่จะเป็นโรงพยาบาลอย่างเดียวค่ะ
อืม ค่ะอย่างตอนนี้ความคืบหน้าในการก่อสร้างเนี่ยมีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะอาจารย์
ค่ะต้องขออนุญาตอย่างนี้ค่ะว่าเราได้ผ่านการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะตั้งแต่ปี 2566 จนกระทั่งปี 2567 มีรัฐมนตรีใหม่แล้วก็เข้าไปขอกรอบนะคะขอกรอบเงินนะเงินสนับสนุนโครงการอุทยานทางการแพทย์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะในกรอบเงินที่รัฐบาลให้คือ 8,863 ล้านบาท 8,863 ล้านบาทคือตั้งแต่ปี 2567 จนถึงปี 2572 นะคะแล้วก็โดยใช้งบรายจ่ายประจำปี 7,477 ล้านบาทแต่เราจะต้อง นำเงินนอกงบประมาณสมทบอีก 1,380 ล้านบาทค่ะเงินนอกงบประมาณสมทบคือเงินที่ได้จากการสะสมของรายได้ของเราหรือเงินที่ทำกิจกรรมอื่นๆเนี่ยแหละค่ะเช่นคอนเสิร์ตการกุศลวิ่งการกุศลเราทำกิจกรรมหลากหลายมากเลยค่ะที่จะก่อให้เกิดรายได้สมทบที่จะเข้าไป 1,380 ล้านบาทนะคะซึ่งตอนนี้ครม.ก็ได้รับการอนุมัติเงินก้อนทั้งหมดของประเทศไปแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วเราน่าจะได้ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์น่าจะได้รับผ่านของคณะกรรมการที่จะดูพิจารณาย่อยอีกรอบหนึ่งคือเดือนเมษาก็จะเป็นข่าวดีถ้าอนุมัติผ่านเรียบร้อยเราก็จะตอกเสาเข็มเดือนเมษายน 2567 ค่ะ ก็จะประมาณ1
ค่ะ
ปีครึ่งนะคะในการก่อสร้างโรงพยาบาลหลังแรก100 เตียงค่ะ
ค่ะก็เป็นความคาดหวังนะคะของคอนเสิร์ตมหากุศลในครั้งนี้ด้วยที่จะช่วยกันระดมสรรพกำลังนะคะของประชาชนมาช่วยกันในครั้งนี้ด้วย
ใช่ ค่ะ ใช่ ไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือเครือข่ายศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือท่านผู้ชมทั่วไปที่มีจิตกุศลอย่างเช่นท่านอาจารย์สง่าบอกต่อลมหายใจของเพื่อนมนุษย์เรามาช่วยกันนะคะแล้วก็โรงพยาบาลนี้ก็จะช่วยเป็นโรงพยาบาลที่ช่วยทางด้านการเกษตรทางด้านอุตสาหกรรมการเกษตรนะคะโรคต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราจะนำโรคพวกนี้มาเป็นการรักษาเพื่อให้พี่น้องประชาชนของเราคนไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทำการเกษตรโดยปลอดโรคแล้วก็ทำให้ก่อเกิดการปลอดภัยเกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจของเราด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะอาจารย์ค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นุชนาถมั่งคั่งนะคะรองอธิการบดีฝ่ายการเงินและทรัพย์สินมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ขอบพระคุณนะคะอาจารย์
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากๆสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะอาจารย์สง่าค่ะเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงท้ายของรายการนะคะเมื่อกี้นี้อาจารย์นุชนาถได้เล่าให้ฟังได้เห็นภาพแล้วนะคะว่าภาพของโรงพยาบาลแห่งนี้จะเป็นยังไงบ้าง อาจารย์ขาเรียนถามอาจารย์นี้ขออนุญาตถามเป็นเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะคะว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์จัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้เป็นครั้งที่13แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ทำไมถึงเป็นสุนทราภรณ์คะอาจารย์
คำถามดีมากแล้วก็ถูกถามอยู่ตลอดเวลาแต่ก่อนอื่นขอเสริมรองนุชนาถนิดหนึ่งเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
คำว่าโรงพยาบาลก็คือ เป็นสถานที่รักษาผู้ป่วย แล้วก็ทำให้มันหาย
ค่ะ
แต่ <coughs> โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครั้งนี้เนี่ย เราไม่ได้แค่รักษาผู้ป่วยนะน้องหนิง เราจะพยายามทำให้คนไม่ป่วย เราจะพยายามทำให้คนปกติไม่กลายเป็นคนป่วยนั่นก็คือการส่งเสริมสุขภาพที่เราจะเน้นเข้าไปตรงนั้นนะฮะแต่นี้ถามว่าทำไมผมเลือกเฉพาะวงดนตรีสุนทราภรณ์
ค่ะ
เกิดมาได้ยินเพลงสุนทราภรณ์เป็นครั้งแรกในชีวิตมีความรู้สึกว่าน้ำเสียงของครูเอื้อของคุณลวงทองของคุณมันธนาเนี่ยเวลาได้ยินแล้วตัวเองมีความสุขอะฮอร์โมนแห่งความสุขมันหลั่งออกมาพอมันหลั่งออกมาปุ๊บยิ่งโตขึ้นมาเห็นพี่เห็นคนที่รู้จักเขาร้องเพลงเฮ้ยทำไมมันไพเราะนะฮะอันที่หนึ่งก็เลยอยากจะให้เพลงครูเอื้อสุนทรสนานนั้นเนี่ยยังคงคู่อยู่กับแผ่นดินไทยเพราะตอนนี้
ค่ะ
<coughs> ผมสรุปแล้วนะครับว่ามรดกของแผ่นดินไทยนั้นมีหลายด้านแต่เพลงครูเอื้อเป็นหนึ่งในนั้นที่เราต้องรักษาไว้การจัดคอนเสิร์ตสุนทราภรณ์บ่อยๆและให้คนรุ่นเก่ารุ่นใหม่มาเจอกันนั่นคือการคงไว้ซึ่ง มรดกของชาติด้านเสียงเพลง
และขออนุญาตแอบถามอีกหนึ่งคำถามค่ะปกติเวลาจัดคอนเสิร์ตเนี่ยอาจารย์ขึ้นเวทีด้วยไหมคะ
อันนี้เป็นข้อบังคับเลยจากแฟนคลับผมว่าอาจารย์หนึ่งจะต้องเป็นพิธีกร
เออค่ะ
นะฮะคนอื่นมาเป็นไม่ได้ต้องอาจารย์สง่าเป็นตลอดทั้งงานเลยแล้วพิธีกรเดี่ยวด้วยนะอันที่สองก็คือต้องร้องหนึ่งเพลงอย่างน้อย
อ๋อ โอ้อย่างน้อยด้วยนะคะ
อย่างน้อยต้องหนึ่งเพลงก็ส่วนมากขอร้องเพลงเดียวนะเพราะเป็นพิธีกรด้วยแล้วร้องเพลงด้วยมันล้นเกินนะฮะคุณภาพเสียงก็จะไม่ดีเพราะฉะนั้นก็เลยคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็เลยพยายามที่จะ
อืม
ร้องแต่เป็นการร้องแบบพิเศษมากสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ทุกทีร้องคนเดียวเป็นเพลงเดียวแล้วก็ร้องกับคู่พี่แดงพรสุรีหรือนักร้องของวงสุนทราภรณ์
ค่ะ
แต่คราวนี้ ขออนุญาตร้องกับศิลปินแห่งชาติเป็นครั้งแรกในชีวิต
โอ้โห
เพื่อเป็นเกียรติและศักดิ์ศรีนั่นก็คือร้องเพลงกับอาจารย์รวงทองทองลั่นทม
ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะที่ร้องคู่กันโอ้โห
ครั้งแรกในชีวิตเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งที่ผมบอกเลยนะฮะว่าผมตื่นเต้นที่สุดเท่าที่เคยร้องเพลงมา
อืม
เพลงที่จะร้องกำหนดเรียบร้อยคือเพลงปริชาติ
ค่ะ
เป็นเพลงที่มีความไพเราะเพราะพริ้งมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ เท่าที่อาจารย์ได้พูดคุยกับศิลปินที่จะมาในวันงานเนี่ยแต่ละท่านเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
โอ้โห เขามีความรู้สึกกระตือรือร้นเขามีความรู้สึกกระหายที่จะร้องเพลง และปกตินี่ศิลปินนักร้องเนี่ยหนิงเขาจะไม่ค่อยสนใจอ้าวจ้างฉันมาฉันก็ร้องแต่คราวนี้เขารู้เลยว่าการร้องเพลงคือการต่อลมหายใจให้เพื่อนมนุษย์
อืม ค่ะ
การร้องเพลงครั้งนี้คือการทำให้คนมีความสุขเขาก็เลยเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นเพลงที่เขาคัดสรรมานะเขาเป็นคนเลือกเองนะไม่ว่าจะเป็นกันหรือทัชหรืออลิสหรือเบโลล่า
ค่ะ
น้องนิปุลหรืออาจารย์หลวงทองเองก็ตามแต่เขากำหนดของเขามาเลย
ค่ะ ค่ะ
ไพเราะทั้งนั้นครับคุณผู้ชมครับ
คือทุกคนมาด้วยใจมากๆเลยนะคะค่ะและส่วนที่สำคัญที่สุดอยากให้อาจารย์ได้ข้อมูลกับคุณผู้ชมก็คือบัตรคอนเสิร์ตจะไปหาซื้อได้ที่ไหนอย่างไรคะ
มาด้วยใจครับ ครับบัตรคอนเสิร์ตนี่จะบอกว่าขึ้นอยู่บนจอแล้วตอนนี้ราคาต่ำสุด800 1,000 1,500 2,000 2,500 แล้วก็ 3,000 ตอนนี้ขอประกาศข่าวไม่ค่อยดี 1,000 หมดเรียบร้อยแล้ว
โอ้ค่ะค่ะ
นะฮะ ที่เหลือ 3,000 ดูเหมือนจะเหลือไม่กี่ใบ
อืม
ที่เหลือเยอะตอนนี้ก็คือ
อื
2,500 เหลือเยอะเลยครับท่านผู้ชม
ม
1,500 อาจจะเหลือนิดหน่อยและที่เหลือเยอะอีกตัวหนึ่งก็คือนี่แหละไอ้
ค่ะ
2,500 กับ 1,500 นะ
อืมค่ะ
ยังมีซื้อได้อยู่นะครับที่ ยิง QR code ตอนนี้เลยครับคุณผู้ชมยิง QR code เลยแล้วท่านก็จะเป็นสมาชิกในไลน์กลุ่ม คอนเสิร์ต 80 ปีนนทรีบานแล้วเขาก็จะจัดการซื้อตั๋วให้ท่านเลยหรือไม่ก็เบอร์โทรศัพท์เมื่อสักครู่นี้นะครับ
อ๋อ ค่ะแล้วก็ วันที่สถานที่เวลาสักรอบนึงค่ะอาจารย์
ขอตอกย้ำว่าคอนเสิร์ตมหากุศล 80 ปีนนทรีบาน จะเปิด เพียงรอบเดียวเท่านั้นไม่มีรอบอื่นเลยในวันอาทิตย์ที่ 28 มกราคมเวลา 13 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาณหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับเหลืออีกไม่ถึง 20 วันเลยนะฮะ10 กว่าวันเดี๋ยวเจอกันที่งานนั้นครับ
ใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะอย่างที่อาจารย์สง่าบอกว่าใครไม่สะดวกในการไปดูคอนเสิร์ตแต่จริงๆอยากให้ไปสัมผัสความสุขด้วยกันในครั้งนี้นะคะแล้วก็ใครไม่สะดวกไปเนี่ยสามารถที่จะร่วมกันสมทบทุนในการบริจาคในครั้งนี้ได้นะคะสุดท้ายจริงๆค่ะอาจารย์อีกสักหนึ่งรอบเชิญชวนประชาชนแล้วก็อาจจะไม่ใช่ศิษย์เก่าไม่ใช่ศิษย์เก่าของเกษตรแต่ว่าอยากจะไปร่วมการกุศลในครั้งนี้ค่ะอาจารย์เรียนเชิญค่ะ
ใช่ ครับ ใช่ครับ คุณผู้ชมครับผมจะบอกว่าคอนเสิร์ตที่ท่านเคยชมมาก่อนในชีวิตนั้นเนี่ยอาจจะสร้างความสุขให้กับท่านได้แต่สำหรับปีใหม่ 2567 แล้วผมถือว่าคอนเสิร์ต 80 ปีนนทรีบานนั้นเป็นคอนเสิร์ตสัมผัสแรกเป็นสุขแรกแห่งปีใครที่พลาดแล้วก็พลาดเลยขอเชิญทุกท่านนั้นมาต่อลมหายใจให้กับเพื่อนมนุษย์แล้วก็สร้างความสุขให้กับตัวเองครับเชิญนะครับ
ค่ะ 80 ปีนนทรีบานค่ะ 28 มกราคม 2567 หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย วันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ดร.สง่าดามาพงศ์นะคะ กรรมการผู้จัดการคอนเสิร์ตมหากุศล 80 ปีนนทรีบาน ขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะ
ขอบพระคุณครับ
หมดเวลาของเคลียร์คัดชัดเจนค่ะ เจอกันใหม่ครั้งหน้ายังกับอาจารย์สง่าลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมกันนภัทรนะครับ ขอเชิญชมคอนเสิร์ตมหากุศล 80 ปีนนทรีบาน โดยวงดนตรีสุนทราภรณ์เพื่อนำรายได้นะครับ ไปมอบให้กับโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในวันที่ 28 มกราคมนี้ ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับ สามารถติดต่อซื้อบัตรและก็บริจาคได้ที่เบอร์โทรแล้วก็ QR code ที่ขึ้นนี่เลยครับ